วันนี้นะคะจะพาชวนทำปลาร้าทรงเครื่องค่ะ เผอิญว่าไปสั่งปลาร้าทรงเครื่องนะคะ จากโคราชมา ก็จะเป็นปลาร้าอร่อยนะคะ ไม่เค็มมากนะคะ ใส่ข้าวคั่วด้วย อันนี้ก็จะเป็นการหั่นใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ เตรียมเครื่องหั่นพริกนะคะ หั่นข่านะคะ ไว้เลย แล้วก็เตรียมปลาร้านะคะ เสร็จแล้วก็เอาปลาร้านะคะ ใส่น้ำนะคะ ให้พอท่วมปลาร้า อันนี้ปลาร้าครึ่งโลนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งจนเดือดนะคะ เดือดจนเนื้อปลาร้าเนี่ยเปื่อยนะคะ จนก้างหลุดออกมานะคะ จะเห็นว่าอันนี้ก็คือก้างหลุดออกมาแล้วนะคะ ก็เอาก้างออกนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยใส่หมูลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ผักที่เราหั่นไว้แล้ว ก็อย่างเช่นพริกนะคะ ข่า ใบมะกรูด ตะไคร้นะคะ เราก็จะใส่ลงไป แล้วก็หมูนะคะ ใส่ลงไป อันนี้จะใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะ จะใส่พริกแค่ครึ่งเดียว เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไว้โรยหน้านะคะ พอเสร็จแล้ว พอน้ำเดือดเสร็จแล้ว เราก็จะใส่กะทินะคะ เราจะใช้กะทิกล่อง อันนี้กะทิ 1 กล่อง ใส่กะทิลงไปนะคะ พอใส่กะทิลงไปเสร็จแล้วก็รอให้น้ำเดือดอีกทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลองทำกันดูนะคะ ปลาร้าทรงเครื่องนะคะ เครื่องแน่นๆนะคะ ลองทำกันดูจ้า